2 ประเภทที่ลูกน้องไม่อยากทำงานร่วมด้วย แล้วแถมไม่อยากที่จะให้มาเป็นหัวหน้า หรือว่าไม่อยากให้เขานะคะมาเป็นเจ้าของด้วยนะคะหลายๆครั้งนะคะ เรามักจะมองว่าเราอยากจะได้ลูกน้องแบบไหน เราอยากจะได้เพื่อนร่วมงานแบบไหน แต่หลาย ๆ ครั้งอีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่ไม่ได้มองตัวเองเลยว่าฉันเนี่ยมีคนอยากที่จะทำงานกับฉันหรือเปล่า หรือว่าฉันเป็นหัวหน้าที่ดีหรือเปล่า ฉันเป็นหัวหน้าหรือว่าฉันเป็นเจ้าของที่ดีแล้วหรือยังสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะตัดสินเลยว่าคุณเป็นคนที่ลูกน้องรักแล้วก็เคารพหรือเปล่านะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือไม่เหยียบย่ำค่ะ ไม่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นคน สมมุติว่านะคะ เวลาที่เขานะคะเป็นลูกน้องที่มาจากต่างแดนต่างประเทศนะคะ หรือพูดง่ายๆนะคะ เป็นชาวต่างชาตินี่เองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีการศึกษาสูงมากนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมีการเหยียดว่าบางคนก็เหยียดเพศนะคะ บางคนก็เหยียดว่าเป็นลูกน้องนะคะ ต้องทำงานคนระดับกันอย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันอะไรแบบนี้นะคะ เจ้านายประเภทนี้นะคะไม่ work นะคะแล้วก็เป็นเจ้านายไม่ได้อยากมีคนมาร่วมงานด้วย ไม่อยากมีคนมาแบบอยากเข้าหานะคะกลายเป็นหัวหน้าที่มี space ที่ไม่อยากเข้าหานะคะ ข้อที่2นะคะคือโตแต่ตำแหน่งค่ะ บางคนนะคะเป็นผู้จัดการนะคะ อายุมากอย่างเดียวค่ะ แต่ทำงานไม่เป็นพูดสั่งได้ แต่ทำไม่เป็นทำไม่เป็นไม่เท่าไหร่นะคะโอ้โหรู้เยอะมากๆ เพราะว่าฉันเนี่ยมีวัยวุฒิที่เก่งกว่า จบสูงกว่า หรือว่าเป็นเจ้านายหรือเจ้าของกิจการที่แบบจบนอกมาฉันรู้นู่นรู้นี่โอ้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายนะคะ พอให้มาทำจริง ๆทำไม่ได้ ไม่มีประสบการณ์แต่ไปสอนคนอื่นนะคะ ก็พูดง่ายๆคือโตแต่ตำแหน่งนั่นแหละค่ะ ก็คือทำไม่เป็นแต่ชอบพูดชอบสั่งนะคะ คนประเภทนี้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะอายุ 50 กว่า 60 กว่านะคะ แล้วทำงานเป็นเจ้าของกิจการแต่สั่งลูกน้องแต่ตัวเองอะทำไม่ได้นะคะแต่สั่งอย่างเดียว แบบนี้ก็ไม่ work นะคะ ไม่มีใครอยากทำงานด้วย ดังนั้นแล้วนะคะ คุณต้องเช็คก่อนเช็คตัวเองก่อนที่จะไปเช็คลูกน้อง เช็คตัวเองก่อนค่ะว่าเราเนี่ยมีศักยภาพเราอะเปิดใจยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วหรือยังเราเนี่ยอาจจะชอบว่าลูกน้องมองช่างติช่างเตียน แต่ตัวเองอะไม่เคยเห็นตัวเองเลย คุณต้องกลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ ว่าตัวเองอะเป็นหัวหน้าทีมนะคะ หรือว่าเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของกิจการที่สมควรแก่การดูแลลูกน้อง แล้วก็เป็นคนที่เป็นตัวอย่างแล้วหรือยังนะคะ